แล้วหแล้วลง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 หมกสพานี่แหละโูด้านั่นนะอนี่จีบไปแค่นี้เป่ก็หลายอย่างพแงพดไปดูนาเไปใดนะีมีมมมมเพื่อนบอกไว้มมมไม่ีมน,นี่ไู่รอกอหยาดได้เนี่ยหยาได้ดีาคนนี้ ยาว้า oh, mm ้้อนาว ไปแล้วนี่โอ้ยอยากกี่อย่างพักย่า่นี้ดีบว่นี้ไปแล้วพี่น้องโอ้ชมคลิปนี้แล้วเป็นไงถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กด subscribe อย่าลืม comment ด้วยนะคะไปแล้วนะคะบายบายไปเข้าบาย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 